เช่าโรงแรมฮอปอินอยู่ขอนแก่นไม่มีไม่มีบ้านไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผมก็มาด้วยตัวเปล่าๆก็จนมาแบบมาเช่าตึกอยู่ขอนแก่นเนาะแล้วก็ทำทุกอย่างจนมามีพื้นที่ดินของตัวเองอยู่ในเมืองขอนแก่นกำลังจะสร้างบ้านสร้างออฟฟิศแล้วก็มาทำธุรกิจหลายอย่างมากหนึ่งปีงงมากมาอยู่ในพื้นที่ขอนแก่นต้องขอบคุณแผ่นดินขอนแก่นมากที่ทำให้พวกเราแบบได้เติบโตเป็นเป็นบ้านบ้านที่เรียกว่าบ้านโตเกียวมิวสิกจริงๆแล้วก็จนแตกแขนงมาเป็นหลากหลายธุรกิจที่อยู่ตรงขอนแก่นนะครับผมก็ต้อง ขอบคุณน้องที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดในวันนี้น้องก็จะเติบโตมากกว่าเดิมนั่นแหละแต่เขาก็ยังดูแลทั้งโตเกียวทั้งฟินคลับอยู่เสมอเรื่องการเงินก็คงไว้ใจคนอื่นไม่ได้นอกจากจากเขาแล้วก็น้องน้ำตาลมีอยู่สองคนนอกนั้นก็ใช่ไหมล่ะพื้นเบิงเงินเบิงข้ามกับบอซัมน้องเจ้าของเบิงเงินดอกเนาะเขาจะว่าแต่ก็ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จเราก็จะคงอยู่เคียงข้างกันเสมอก็ขอบคุณมากก็อวยพรให้ขอให้ปีนี้ประสบแต่ความสำเร็จ ทุกๆอย่างอะไรที่อยากได้ก็ทำไปเลย ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าได้ก็ดีใจด้วยถ้าไม่ได้ก็พร้อม support เสมอเพราะว่าที่นี่ก็คือครอบครัวเดียวกันนะครับผมซึ่งบางคนวันนี้โกกิอาจจะมองกลับไปว่ามองกลับไปตอนนี้คนมันเยอะมากกว่าเดิม วันนี้โกกิเติบโตขึ้นมากพี่ชายก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมยังอยู่ พื้นฐานของว่าโตเกียวมิวสิกที่ออกมาเป็นแดนเซอร์เต็มไปหมดแต่วันนี้โกกิอาจจะไม่ได้เห็นใน part ของโตเกียวเพราะว่าเขาก็ไปดูแลทั้งฟินคลับทั้งฟินแลนด์คาเฟ่หลายๆสาขาแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับผมซึ่ง แดนเซอร์ใหม่ก็ยังไม่คุ้นเคยวันนี้ก็จะได้รู้จักเออน้องโกกิก็คือคนที่โอนเงินให้คุณทุกๆวันนั่นแหละฮะนะฮะแล้วก็น้องน้ำตาลอีกคนนึงน้องก็อยู่เคียงข้างกันมาเสมอมีกันสองคนสามพี่น้องออกมากันมีแต่ตัวและหัวใจจนตอนนี้มีครอบครัวที่ใหญ่เป็นเครือมาก เป็นฟินคลับที่มีเป็นร้อยๆสองร้อยชีวิตเป็นโตเกียวที่ก็เกือบสองร้อยชีวิตเหมือนกันซึ่งวันนี้ก็ทั้งนักอาจารย์ดนตรีหลายคนที่ดูอยู่แล้วแฟนคลับด้วยวันนี้นะครับผมที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามาจักมวลประมวลกับซื้อเข้ามาวันนี้ก็อยากอยากขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนก็เป็นหนึ่งในเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน เอฟ ซี ก็อยากให้กำลังใจบางคนซื้อบัตรเข้ามาก็ไม่ดูบ่เบิงเสื้อซื้ออยากให้ไม่หยอดแต่คนเบิงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางขอนแก่นพี่โนพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขอบคุณพี่ลูกแก้วด้วยที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วคุณแม่เฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ที่มาแบบเป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกๆคนคือพลังในการทำให้เราครอบครัวของบาลุนเนี่ยเติบโตในเมืองขอนแก่นแล้วนะครับผมซึ่งตอนเปิดวงที่ผ่านมาเนาะ ทำวงทำอะไรออกมาก็ เกินคาดที่ตัวเองคิดไว้อยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้ <laughs> น้องเราเองก็ โอ้เติบโตขึ้นเยอะมาก แข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อหักหลายๆครับ